มาครับผม สีส้ม สีส้มที่มันเป็นสีมงคลซะเหลือเกิน เนอะทุกคนว่าไหม คือตอนนี้ผมดูแล้วผมเก็บสีแน่นอนเพราะว่าเราต้อนรับนายกใหม่เราต้องฆ่าสี ไปแบบคมๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  กูตีเลยแหละไม่สนลูกใครหรอก สวย สวัสดีครับหนูไม่สดหนูเองแต่อีกแอคหนึ่งเหรอ แล้วแอคเราไปไหนอะ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแข็งเหรอน้อง แข็งเหรอน้อง แข็งนักใช่ไหม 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 อยู่ว่ะ อยู่ตรงเสาเลยครับ สวย แสดงว่าเซอร์สี่คนตอนนี้เป็นสลิมเดี๋ยว มันคนจีนเกมเนี้ย ตะเกียงนี่ stack กี่เปอร์ผมลืมกดดูในแผนไม่ได้ทุก stack ละ3เปอร์ ไอเดวิดน่าจะปั่นเครื่องเดิมนู่นครับเราไปหามัน แข่งจนเสร็จแต่ไม่เป็นไรครับเขามี perk หนีละเขาโดน perk โลหิตกังวานของผมไป มันรู้ได้ไงว่าผมมาทางไหนวะ เอามันไม่รู้มันแค่วิ่งไปช่วยเลยไอ้ห่าเอ้ย เอาไงเดวิด อ๋อให้ดีให้ดี ให้ดีให้ดีน้องให้ดีน้อง โอเคตอนนั้นเขาคิวกันนะครับ น่าจะเครื่องนู้นหรือเปล่า ไม่ก็ซ้ายบน ไม่ได้ปั่นไอ้สัตว์ ช่วยก็ต้องช่วยแล้ว ไปไหนกันหมดวะ โอ้โหมันแอบอยู่นี่เอง จิม จิม ทรมานไหมจ๊ะ ทรมานไหมนี่แหละความรู้สึก8 ปีที่กูทนมาไอ้พวกคนจีนมึงรับรู้ไว้ซะ มึงไม่เข้าใจหรอกว่า8 ปีที่กูทนมามันทรมานขนาดไหน โอ้ มึงไม่เข้าใจหรอก8 ปีที่กูทนมาน่ะมันทรมานขนาดไหนรับไปซะไอ้น้อง ละแขวนอีกโลหิตกลางวัน ทำงานอีก ตึงๆ mini heart นี่ครับ นายทุนจีนไอ้พวกนายทุนจีนโดนกูให้นั้น ยืนรอเหรอยืนรอเหรอ โอ้โหมีพับไม้เองกูเหลือจะเชื่อ ใครเขาใส่มากันเปิร์กนี้เนี่ยเล่นโซโล่อะน้อง ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยลุกขึ้นยืนเลย ไอ้ที่ตายแล้วปะ สวยเดี๋ยวมึง สวยดิมึงคนจีน <laughs> แล้วบอกพรรคก้าวไกลหัวใจ ทั้งหัวใจแต่เสื้อแดงแปดเกี่ยวเหี้ยอะไรกูใส่เสื้อสีอะไรก็เรื่องของกู น้อง ไอสัตว์กูไม่มีเสื้อสีส้ม กูเลือกก้าวไกลทั้งสองเบอร์ให้ทั้งสองอะไรอะบัญชีรายชื่อแล้วก็เขต จำไว้ สเต็ปไหนน้องมานี่ อย่ามามั่วซั่วซัวหน่อง รับไปซะความแค้น ตลอด8 ปี ที่กูต้องทนมา อันนี้มันเสื้อบอลนะโหล ไปไหนวะ ไปไหนวะ เสื้อสีแดงแต่ใจสีส้มจริง ชุดในเกมกูยังสีส้มเลย มันไปฮิวกันที่ไหนวะผมว่าประตูข้างนอกนี่แน่เลยซ้ายมือผมเนี่ย โอ้โห เป็นไงกูตีไกลไหมเพื่อน เพราะกูเลือกก้าวไกลยังไงล่ะกูเลยตีไกลขนาดนี้น้อง <laughs> จำไว้ <laughs> เกี่ยววะไอสัตว์เพราะกูเลือกก้าวไกลมึงจำไว้ ใครอยากตีไกลผมก็ต้องเลือกก้าวไกลนะแต่ว่าไม่ทันแล้วไอสัตว์นี่เลยเลือกตั้งมาแล้ว มันไม่ได้มาทางนี้ครับ ไปไหนวะ มันไปแตะไงไอสัตว์ หัวทิ่มเลย วิ่งไปดูตามมาตาเรือ เรียบร้อย อุ้มคนนู้นก่อนครับคนนี้น่าจะไม่มีลุก มันจะได้กลิ่นความเจริญ มันสามารถโยงได้แบบนี้ได้เหรอโยงหมดแหละ ขนาดสลิมยังลงขนาดทุยขนาดสลิมยังโยงได้เลยทำไมกูโยงไม่ได้ ถูกไหม ขนาดสลิมยังโยงมั่วซั่วส่วนหน่องเลยกูก็โยนมั่งแค่นี้เอง แล้วกูสามศพด้วยสามศพด้วย สามศพ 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 เมื่อกี้เหมือนมันจะหลุดเลยวะ สามศพสามศพ สามศพ สามศพโอ้โหหลุมเกิดข้างๆด้วย เป็นไง perfect game ชัดๆ ก้าวไกล โนหนึ่ง you know you know <laughs> นูบเอาไอสัตว์อะไรอ่ะเอามึงโดนนูบมึงโดนนูบฆ่าแค่นั้นแหละด่าอะไรอะไรมึงโดนนูบฆ่าแค่นั้นแหละ ออกไปเลยมาด่าแล้วมันออกไปเลย <laughs> อะไรลูกไม่ต้องตกใจลูกไม่ต้องตกใจนะ ท่อสีส้มด้วยเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนก้าวไกลไหมไอ้เฮียนี่โอ้โหอันนี้สลิมแล้วอันนี้สลิมแล้วอันนี้โยงมั่วเกินนะไม่ได้ อันนี้โยงมั่วเกินนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มึงโยงมั่วเกินไปนะไม่ได้ละ นี่คือพลังของเนี่ยพลังสีส้มนะครับชื่อผมยังสีส้มมาดูดิทำไมผมสุ่มชื่อมาได้สีส้มวะโอ้โหเป็นไงนี่เมื่อกี้ใครบอกกูใส่เสื้อแดงถึงกูใส่เสื้อแดงแต่ชื่อกูสีส้มมึงเห็นไหมพี่สุวิมลเนี่ยมึงเห็นไหมชื่อกูสีส้มนะมึงเห็นหรือเปล่าฮัลโหลชุดก็สีส้มเห็นไหมอาวุธยังสีส้มเลย แค่นั้น <laughs>